นะครับ สวัสดี นักเรียนชั้นม สอง ทุกคนนะครับ ปีนี้เราจะ เริ่มเรียนโดยการใช้เรียน Online นะครับนะเพราะว่าสถานการณ์โควิดนะครับ คราวนี้ เรามาดูเรื่องของการเรียนคณิตศาสตร์เรื่องแรกของม สอง เนี่ยนะในเทอมที่หนึ่ง จะเริ่มด้วยเลข นะ เลข ยก กำลังอ่าเลขยกกำลัง อาจจะเคยได้ยินมานะครับเลขยกกำลังคราวนี้ก่อนที่จะไปเรียนเรามารู้นิยามของมันก่อน นิยามของเลขยกกำลังเนี่ยนะมันว่าไว้ด้วยยังไง เลขยกกำลังเขาจะอยู่ในรูปของให้ a นะครับ a เนี่ยนะเป็นฐาน a เท่ากับฐาน ครับ n เท่ากับ เลขชี้กำลังเอาละเราได้สองตัวนี้มาแล้วนะครับ ถ้าเลขยกกำลังตามบทนิยามแล้วนะครับจะอยู่ในรูปของ a กำลัง n แบบนี้นะเลขยกกำลัง a กำลัง n เท่ากับ a เนี่ย คำว่าเลขยกกำลังเนี่ยกำลังคือการคูณไปเรื่อยๆตามเลขชี้กำลังที่กำหนดมานะครับถ้าอยู่ในรูป a กำลัง n ก็คือ a คูณกันกี่ครั้งคูณกัน n ครั้งจะอยู่ในรูปของ a คูณ a คูณ a คูณจุดจุดจุดไปเรื่อยๆจนถึงคูณ a นะทุกอย่างนี้คือ n นะ n คือจำนวนครั้งนั่นเองพูดง่ายๆชี้เลขชี้กำลังบอกจำนวนครั้งนะครับอันนี้คือ หลักการหรือนิยามง่ายๆของเลขยกกำลังนะครับคราวนี้มาดูเลขยกกำลัง มันมีคุณสมบัติต่างๆอีกเยอะแยะมากมายประมาณ หกเจ็ด คุณสมบัตินะ หกเจ็ด คุณสมบัตินะครับคราวนี้เขาจะกำหนดคุณสมบัติมาก่อนนะคุณสมบัติของเลขยกกำลังต่างๆเนี่ยจะกำหนดให้ นะ กำหนดให้ a b เป็น จำนวน ใดๆใดๆในที่นี้โดยที่นะโดยที่ a และ b เนี่ย ไม่เท่ากับศูนย์ด้วย นะพูดง่ายๆนะพูดง่ายๆว่า a และ b จะเป็นนะ a และ b จะเป็น จำนวน เต็ม บวกและลบนะครับและลบเท่านั้น เท่านั้นด้วยนะ ถ้าเป็นจำนวนเต็มศูนย์ไม่ได้นะครับเพราะหลักการของ การคูณพูดง่ายๆคูณหนึ่งคูณศูนย์ย่อมได้ศูนย์มีค่าไหมครับไม่มีนะดังนั้นเป็นจำนวนเต็มศูนย์ไม่ได้คราวนี้มาดูย้อนไปดูในทฤษฎีของ จำนวนเต็มก่อนนะไปดูจำนวนเต็มก่อนจำนวนเต็ม มีกี่จำนวน มีสามจำนวนนะครับ สามจำนวนนะอันนี้ครูอธิบายเป็นคำพูดง่ายๆดีกว่าถ้าอธิบายเป็นคำคณิตศาสตร์ยากมันจะไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าใจเอาเป็นว่า ตามความเข้าใจครูแล้วกันเนาะ จำนวนเต็มมีสามจำนวนคือจำนวนเต็ม ศูนย์อย่างที่ว่าอยู่ตรงกลางเลยให้มันอยู่ตรงกลางเลยนะครับเต็มศูนย์ จำนวนเต็มบวกบวกอยู่ขวาเสมอนะและจำนวนเต็มลบอยู่ซ้ายเสมอนะครับ เต็มบวกเต็มลบเต็มศูนย์ คราวนี้มาดูจำนวนเต็มศูนย์ก่อนมันมีอะไรบ้างก็ตรงตัวเลยมันมีมันตัวเดียวจำนวนเต็มศูนย์นะครับ จำนวนเต็มบวกคืออะไรจำนวนเต็มบวกคือ ตั้งแต่หนึ่งสองสาม สี่ไปเรื่อยๆหรือเราเรียกอีกชื่อหนึ่งของมันคือจำนวน นับนั่นเอง จำนวนนับ นะครับ คราวนี้มาดูจำนวนเต็มลบบ้างจำนวนเต็มลบเริ่มจากอะไร เริ่มจากลบหนึ่งลบสองลบสามไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆอันนี้ไม่ใช่จำนวนนับนะไม่ใช่จำนวนนับนะครับเต็มลบไม่ใช่จำนวนนับ จำนวนนับคือจำนวนเต็มบวกที่สามารถนับค่าของมันได้เนาะนับหาค่าของมันได้นั่นเองอันนี้คือย้อนเรื่องจำนวนเต็ม สักนิดหน่อยนะครับเพื่อจะได้รู้ว่า ตาม บทสมบัติของ การคูณเลขยกกำลังหรือการหารอะไรก็ตามนะเราจะต้องเอาจำนวนเต็มไปใช้อันนี้ย้อนกลับมาดูที่เลขยกกำลังของเรานะครับเราได้แล้วนะ จะต้องเป็นจำนวนเต็มบวกนะและเต็มลบเท่านั้นนะครับคราวนี้มาดู เลขชี้กำลังบ้างเลขชี้กำลังนะเลขชี้กำลัง ให้ เป็น m n k อะไรก็ตามนะครับหรืออะไรก็ตาม นะ อะไรก็ตามให้อยู่ใน ให้อยู่ใน จำนวน เต็มบวก ใดๆก่อนนะครับใดๆก่อน จำนวนเต็มบวกใดๆก่อนเนาะ จำนวนเต็มบวกเขากำหนดมาแล้วก็คือต้องเป็นตั้งแต่หนึ่ง สอง สามขึ้นไปเนาะอันนี้ครูจะไม่เขียนแล้วนะครับคราวนี้มาดู บทคุณสมบัติแรกของ เลขยกกำลังคือการคูณเลขยกกำลังเนาะจะอยู่ในรูปของอันนี้เรา ว่าด้วยคุณสมบัติแล้วนะอยู่ในรูปของ a กำลัง n คูณกับ a กำลัง n เท่ากับ a กำลัง m บวก n อ่าคราวนี้มาดูทำไมถึงจะอยู่ในรูปแบบนี้ให้นักเรียนจำไว้เสมอว่า เมื่อการคูณเลขยกกำลังถ้าตัวฐานนะตัวฐานนะครับอ่าเป็นมุมความคิดไว้ ฐาน คือ ตัวเลขที่อยู่ด้านล่างนะคือตัวเลขที่อยู่ ด้านล่างอ่าด้านล่างครับด้านล่างคือพูดง่ายๆถ้าครูบอกก็คือติดเส้นบรรทัดนี่แหละนะคือตัวเลขที่อยู่ด้านล่าง ชี้ กำลังคือ ตัว ที่ อยู่ ด้านบน ด้านบน คือ เอ็ม เอ็น นี่แหละนะครับ คราวนี้ย้อนกลับมาที่คุณสมบัติของเราเลขยกกำลังนะ การคูณเลขยกกำลังให้จำไว้เสมอว่าถ้าตัวฐานนะถ้าตัวฐาน เป็นตัวเดียวกันนะให้จับเลขชี้กำลังมาบวกกันทันทีนักเรียนสังเกตก็ว่าเลขชี้กำลังเป็น m และ n เนี่ยใดๆก็ตามเป็นจำนวนเต็มบวกใดๆก็ตามเนี่ยนะ จะได้ออกมาเป็น a นะ a เป็นฐานเดียวกันนะครับ a เหมือนกันจับมาเพียงตัวเดียวนะครับ ให้ m บวกกับ n ทันทีนะจะอยู่ในรูปแบบนี้ยกตัวอย่าง ตัวอย่างเลย นะครับ ตัวอย่างให้ห้า ห้ากำลังสี่แล้วกันห้ากำลังสี่ คูณกับห้ากำลังสาม ถ้าเราหาอย่างนี้คูณตายเลยนะคูณ คูณตายเลยเราไม่รู้เท่าไหร่นะเราจะจัดรูปให้มันก่อนเราจะจัดรูปให้มันก่อนเอาตามหลักบทนิยามเลยนะครับตามหลักบทนิยามแสดงว่าจะได้ออกมาอยู่ในรูปของห้า ห้าเหมือนกันฐานเหมือนกัน นำ m และ n เห็นไหมเปรียบเทียบสี่เป็น m บวกกับ n ทันทีคือสามจะอยู่ในรูปแบบนี้ ย้อนกลับไปที่บททฤษฎีนิดหน่อยนะครับย้อนกลับไป บอกว่า เลขยกกำลังจะอยู่ในรูปของ a นะกำลัง n แสดงว่าอย่างที่บอกว่าตัวฐานคือ a นะอย่างที่ครูอธิบายไปตอนแรกแล้วเห็นไหม นี่เห็นไหมครับ A กำลัง n คือ a คูณจำนวน n ไปเรื่อยๆนะ n มีกี่ตัวก็คูณไปเรื่อยๆนะครับตามทฤษฎีหรือนิยามของเลขยกกำลังคราวนี้ เราจะเห็นได้แล้วว่าแสดงว่า a กับห้าเนี่ยมันคือตัวเดียวกัน คราวนี้มาดูตัวแรก ห้ากำลังสี่เท่ากับแสดงว่าห้าคูณกันกี่ครั้งสี่ครั้งหรือสี่ตัวนั่นเองก็คือห้าคูณห้า คูณห้าคูณห้า เอาละ คราวนี้มาดูอีกหนึ่งตัวแตกมันออกมาก่อนนะครับห้า กำลังสามเท่ากับ ห้าคูณกันกี่ครั้งห้า คูณห้าคูณห้าสามครั้ง บอกว่าไงเราได้เลขชี้กำลังทั้งหมดแล้วถูกไหมเนี่ยอันนี้พวกนี้มันคือ n จำนวน n ครั้งไปแล้ว บอกตามทฤษฎีของมันคือห้า คูณอ่าห้าโทษทียกกำลังสี่บวกด้วยสามถูกไหม เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันแสดงว่าต้องเอาสองก้อนนี้นะมาบวกกันถูกไหม ต้องเอาสองก้อนนี้มาบวกกันก็จะได้มาเป็น วงเล็บไว้ห้าคูณห้า คูณห้าคูณห้า วงเล็บบวกด้วย ห้า คูณห้า คูณห้าอ่า ก็จะได้มาเป็นจับเลขฐานลงมากี่ครั้งครับ ทั้งหมดกี่ครั้งอ่าหนึ่งสองสามบวกเลยจับบวกง่ายสี่ ห้าหกเจ็ด เจ็ดแสดงว่าข้อนี้ได้ห้ากำลังเจ็ดนะ อันนี้คือตัวอย่างง่ายๆก่อนนะตัวอย่างง่ายๆของ การ คูณเลขยกกำลังนะครับ อันนี้เป็นพื้นฐานเรื่องแรกนะฮะเอาง่ายๆก่อนเนาะคราวนี้การคูณเลขยกกำลังมีอีกหนึ่งรูปแบบวันนี้ครูจะสอนสองรูปนะครับสอนสองรูปสามดีกว่าเอาให้จบเรื่องการคูณไปเลยเนาะเรื่องการคูณไปเลยอ้าวอีกหนึ่งรูปแบบก็คือ ถ้าสมมุติ ถ้าสมมุตินะ คุณสมบัติที่สอง a กำลัง n วงเล็บปิด ทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกอย่างนี้เขาเรียกทั้งหมดนะยกกำลังด้วย n เอาแหละ คราวนี้เอาครูมันมีเลขฐานเพียงตัวเดียวเลขฐานตัวเดียวเราก็ใช้ตัวเดียวเลยครับนะเราก็ใช้ตัวเดียวเลย เท่ากับตามคุณสมบัติของมันคือเอาเลขฐานมาเพียงตัวเดียว ถ้าทั้งหมดยกกำลังแสดงว่า นักเรียนมองง่ายๆเมื่อกี้นะตามทฤษฎีคือตามทฤษฎีคืออะไรครับ ตามทฤษฎีคือ a กำลัง n เนาะย้อนอีกแล้วนะ a กำลัง n คือ a คูณกันจำนวน n ครั้งใช่ไหมครับคราวนี้มาย้อนมาดูของเราแสดงว่า a กำลัง n เนี่ยมันคือ a เพียงตัวเดียวถูกไหม แล้วมันยกกำลังด้วย n อยู่จะอยู่ในรูปของจะอยู่ในรูปของ a กำลัง m คูณกันกี่ครั้งคูณกันจำนวน n ครั้ง นะครับ คูณไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆคูณด้วย a กำลัง m เนี่ย จะเป็นจำนวน n ครั้ง ก็แสดงว่าเลขชี้กำลังนี้มันครอบ a กำลัง n อีกหนึ่งครั้งถูกไหม ดังนั้นจะอยู่ในรูปของ a กำลัง m คูณกับ n ทันที จับตัว n เนี่ยคูณเข้าไปเลยนะครับ คูณไปที่ m ทันที นะคูณไปที่ m ทันที ยกตัวอย่าง อ่าตัวอย่างแล้วนะครับ สี่ กำลัง สอง ทั้งหมดยกกำลัง สามถ้าสมมุติเราหาจริงๆแล้วเราต้องหายังไงเอ่ยเราต้องหาข้างในก่อนไหมเรา หลักการของการทำคณิตศาสตร์ต้องทำในวงเล็บก่อนเสมอนะครับจากที่เรียนมาตั้งแต่ป .หก แล้วนะถ้าจำไม่ผิด ทำในวงเล็บก่อนเสมอ ดังนั้นอะไรมันอยู่ในวงเล็บคือสี่กำลังสองถ้าสี่กำลังสอง สี่กำลังสองคืออะไรสี่กำลังสอง เท่ากับ สี่คูณกันกี่ครั้งสองครั้งจะได้เท่ากับเออโทษทีสองครั้งจะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับสี่สี่สิบหก แสดงว่าวงเล็บในวงเล็บคือสิบหกกำลังสามถูกไหมเราจัดรูปข้างในข้างในมาแล้วนะ คราวนี้เราก็มาดูอีกสิบหกกำลังสามเป็นเท่าไหร่ สิบหกกำลังสามเท่าไหร่ เราก็จะมาหาอันนี้คือการหาค่านะครับอันนี้คือการหาค่า เรายัง ที่จริงเรายังไม่เรียนถึงการหาค่าเราหาเลขชี้กำลังตามคุณสมบัติมาก่อนอ่ะคราวนี้มาดูสิบหกคูณนี้กี่ครั้ง แบบนี้ก็คูณกันสามครั้ง คูณกันสามครั้งเป็นเท่าไหร่เอ่ย เป็นเท่าไหร่ตั้งเลยถ้าไม่ได้ตั้งเลยนะครับ อ่า หกหกสามสิบหกนะทดสามไว้นะครับหกหนึ่งหกเป็นเก้าบวกสามเป็นเก้านะเป็นหกเป็นหนึ่ง จับบวกกันหกเป็นเท่าไหร่สิบห้า หนึ่งเป็นสองจบหรือยัง ยังนะครับจบยังไม่จบนะคูณด้วยสิบหกอีกหนึ่งครั้งนะครับหกหกสามสิบหก ทดสามไว้หกห้าสามสิบสามสิบสามทดสาม นะครับหกสองสิบสองบวกสามเป็นสิบห้า หนึ่งคูณอะไรก็เป็นตัวเองไล่มาเลยหกห้า สองจับบวกกันเป็นหก เท่าไหร่เป็นเก้า ห้าบวกห้าเป็นสิบทดหนึ่ง ใช่ไหมครับสิบทดหนึ่งเป็นเท่าไหร่เป็นสามเป็นสี่ คำตอบคือสี่พัน เก้าสิบหกอันนี้คือการหาคำตอบแต่คราวนี้มาดูในทฤษฎีของมันก่อนนะตามทฤษฎีตัวอย่างคือสี่ กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสามจะได้อยู่ในรูปของถ้าตามทฤษฎีของมันก็คือ จับคูณเลยจับสามคูณเข้ามาข้างในนะครับสามคูณสองเป็น เป็นหกจะได้ออกมาเป็นสี่ยกกำลัง เดี๋ยวนะครูจัดรูปให้มันก่อนเอาสามคูณเข้ามาจะได้ออกมาเป็นสี่ยกกำลังหก คราวนี้ลองมาหาดูว่าสี่ยกกำลังหก จะได้เท่ากับ สี่พัน เก้าสิบหก หรือไม่อ่าคราวนี้มาดูสี่ยกกำลังหก ตั้งเลยทำไม่ได้สี่ สี่ สองตัวแล้วนะ สี่ สี่เป็นสิบหก คูณสี่ หก สี่ ยี่สิบสี่ สี่ หนึ่ง สี่เป็นสี่บวกสองเป็นหก กี่ตัวแล้วหนึ่ง สอง สาม คูณกับสี่ตัวที่สี่ สี่ สี่ สิบหกทดหนึ่ง สี่ หก เป็นยี่สิบสี่บวกหนึ่งเป็นยี่สิบห้าใกล้เคียงหรือยังนี่มาแล้วมาแล้วนะครับมาแล้ว มันเหลือกี่ตัวเราใช้สี่ไปกี่ตัวหนึ่ง สองเท่าไหร่กี่ตัวแล้วหนึ่ง สอง สามและสี่แสดงว่าเหลือสี่กี่ตัวเหลือสี่สองตัวเราก็จับมันคูณกันก่อนเลยก็ได้สี่คูณสี่เท่ากับสิบหก แสดงว่าเอาสิบหกมาคูณกับคำตอบที่ได้เมื่อกี้คือสองร้อยห้าสิบหกก็จะได้ออกมาเป็น สี่พันเก้าสิบหก เท่ากันนะ สี่พันเก้าสิบหก เท่ากันเลยนะครับอันนี้คือทฤษฎีของ ทั้งหมดยกกำลังนะอันนี้ทั้งหมดยกกำลังใช้คำนี้ดีกว่านะครับนี่ทั้งหมดยกกำลัง A กำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n นะ อีกหนึ่งคุณสมบัติอันนี้เรียนสามคุณสมบัตินะครับเรียนสามคุณสมบัติคือ คุณสมบัติที่สาม คือ A คูณ B เอาละเป็นตัวอื่นมาแล้วนะ ยกกำลัง n A คูณ B ทั้งหมดยกกำลัง n A เป็นอะไรก็ได้ที่เป็นจำนวนใดๆที่ไม่ใช่ศูนย์ B เป็นอะไรก็ได้ เป็นจำนวนใดๆที่ไม่ใช่ศูนย์แล้ว M ล่ะ M ก็จะอยู่ในรูปของ A กำลัง M คูณกับ B กำลัง M นักเรียนสังเกตดู มันคือการแจกแจงถูกไหมครับอย่างเมื่อกี้ข้อเมื่อกี้เห็นไหม อย่างข้อเมื่อกี้ A อยู่ข้างนอก แจกแจงคูณเข้าไป นะคูณเข้าไปใน M เพราะ A กำลัง M อยู่ถูกไหมจับคูณแต่มันมีเพียงแค่ก้อนเดียวก็คูณครั้งเดียว ถูกไหมครับเนี่ยคูณแค่ครั้งเดียวแต่ครั้งนี้ M มันอยู่ข้างนอกและข้างในมีกี่ตัวข้างในวงเล็บมีกี่ตัวครับสองตัวและทุกตัวเนี่ยถ้ามองง่ายๆในรูปของธรรมชาติ A จะอยู่ในรูปของกำลังหนึ่ง B จะอยู่ในรูปของกำลัง หนึ่งเสมอแสดงว่าตามทฤษฎีของ คุณสมบัติ การ หนึ่งเนี่ยเป็นสมบัติของการคูณอยู่แล้วนะครับหนึ่งเป็นสมบัติของการคูณถ้า ผ่านมหนึ่งมาแล้วครูเคยสอนสมบัติการคูณคือหนึ่ง ทำไมถึงเป็นหนึ่งเพราะ โทษทีไม่ใช่สมบัติการคูณเป็นเอกลักษณ์การคูณนะเป็นเอกลักษณ์การคูณเพราะหนึ่งคูณกับอะไรจะได้ตัวนั้นทันที นะเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร หนึ่งสามารถคูณอะไรก็ได้ในโลกนี้และยังค่าคงเดิมเสมอนะครับหนึ่งเป็นเอกลักษณ์การคูณดังนั้น เลขชี้กำลังเป็นหนึ่งเมื่อนำ m เข้าไปคูณก็จะกลายเป็น m คูณกับหนึ่งก็จะกลายเป็น a กำลัง m แล้วนำ m เข้าไปคูณ b ซึ่ง b กำลังหนึ่งอยู่เนี่ยนะครับ b กำลังหนึ่งอยู่ก็จะกลายเป็น b กำลัง m ทันที นะคราวนี้มาดูตัวอย่าง ตัวอย่าง ตัวอย่างบ้างนะครับ สมมุติให้ a เป็นสาม คูณกับ b เป็นสอง m ครูให้เป็นกำลัง สามแล้วกันให้ m เป็นกำลังสาม กระจายรูปเข้าไปสามก็กำลังหนึ่งอยู่สองก็กำลังหนึ่งอยู่จัดรูปให้มันก็กลายเป็นสามกำลังสาม คูณกับสองกำลังสาม อยู่ในรูปแบบนี้นะครับ อยู่ในรูปแบบนี้คราวนี้เลขฐานเหมือนกันไหม เลขฐานเหมือนกันไหมครับ ไม่เหมือนกันนะคราวนี้เราต้องหาค่าอย่างเดียวแต่อันนี้ถ้าอยู่ในรูปของ นิยามหรือคุณสมบัติจะจบอยู่ในเท่านี้แล้วนะครับตามรูปเลยเห็นไหมเนี่ยตามรูปแล้วนะครับตามรูปเลยนะครับตามรูปของมันแล้วคราวนี้ลองมาหาค่าดู ลองมาหาค่าดูนะครับ สามกำลังสามเนี่ยอยู่ในรูปของ สามกำลังสามคือสามคูณกันกี่ครั้งสามครั้งนะ สองกำลังสาม อยู่ในรูปของสองคูณกันกี่ครั้งสามครั้งเช่นเดียวกัน อ้าวโทษทีอ่ะนี่มาหาค่ามันสามคูณสามเป็นเก้า เก้าคูณสามเป็นเท่าไหร่ครับยี่สิบเจ็ด คราวนี้มาดูอีกหาค่าอีก สองคูณสองเป็นสี่ สี่คูณสองเป็น แปดอ่าจบหรือยัง ยังไม่จบเพราะอะไรเอ่ยเพราะตามจริงแล้วมันต้องเอาทั้งสองตัวนี้มาคูณกันอีกถูกไหมเราได้หาค่ามาแล้วเราก็จับคูณกันเลยแปด เจ็ดห้าสิบหก ทดห้าไว้แปดสองสิบหกบวกห้าเป็นยี่สิบเอ็ดอันนี้คือคำตอบนะครับแล้วคราวนี้ลองมาดูถ้าเราไม่กระจายเข้านะเราไม่กระจายรูปแบบนี้เรามาดูซิว่า มันจะได้เท่าไหร่อ่าสามกำลังสองยกกำลังสาม เราทำในวงเล็บก่อนเสมอใช่ไหมตามที่คณิตศาสตร์บอกไว้ว่าต้องทำในวงเล็บก่อนอ้าวสามคูณสองเป็นหกกำลังสาม หกกำลังสาม ถูกไหมสามสองเป็นหกคราวนี้มาดูหกกำลังสามแสดงว่าอยู่ในรูปของหกคูณกันกี่ครั้งหกคูณกันสามครั้ง อ่าหกคูณกันสามครั้งนะครับ หกคูณกันสามครั้งอ้าวหาค่าให้มันตั้งเลยหกคูณหกเป็นสามสิบหก ถ้าใครไม่ได้ จับตั้งเลยสามสิบหกคูณหกเหลือหกหนึ่งตัวนะ คูณหกหกหกเท่าไหร่สามสิบหก หกสามสิบแปดบวกกับสามเป็นยี่สิบเอ็ดนะยี่สิบเอ็ดค่าเท่ากันไหมครับ ค่าเท่ากันอันนี้คือคุณสมบัติสามข้อก่อนนะของ การคูณเลขยกกำลังนะครับเดี๋ยวครูจะฝากไว้แค่นี้เดี๋ยวจะให้การบ้านไปทำเนาะให้การบ้านไปทำทั้งหมดเอาสัก ง่ายๆสามข้อเดี๋ยวให้นักเรียนลอกใส่สมุดนะครับข้อที่หนึ่งนะให้นักเรียนจดแล้วก็ใส่สมุดเลยนะครับข้อที่หนึ่งคือ สี่กำลัง แปด สี่กำลังแปดคูณกับ คูณกับสี่กำลังหก อ่าโอ้โหเยอะเลยให้นักเรียน จัดรูปคุณสมบัติของมันมาและก็หาค่าของมันมาด้วยนะครับนะครับหาค่ามันมาด้วย ข้อสอง นะข้อสอง สาม วงเล็บก่อน กำลัง สาม ทั้งหมดยกกำลังสี่ ให้นักเรียนจัดรูปให้มันแล้วก็หาค่ามันมาด้วยนะครับ ส่วนอีกหนึ่งข้อข้อสาม ฝากไว้ข้อสามนะครับ ก็คือ สี่คูณห้าทั้งหมดยกกำลังสี่แล้วกัน ให้นักเรียนจัดรูปให้มันแล้วก็หาค่าให้มันด้วยนะครับ ครูจะอธิบายการจัดรูปการจัดรูปคือ ให้มันอยู่ในรูปของทฤษฎีแบบนี้ถูกไหมเห็นไหมมันอยู่ในรูปของทฤษฎีแบบนี้นะครับ แล้วก็หาค่าคือหาคำตอบให้มันนั่นเองนะครับ ฝากไว้สามข้อให้นักเรียนทำในสมุดนะครับ ส่ง พร้อมกับ เดี๋ยวให้นักเรียนลงวันที่ไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเปิดเทอมนะในรูปแบบของ ออนไซต์นะครับเดี๋ยวเรามาตรวจกันนะครับให้นักเรียนลงวันที่ไว้ ให้นักเรียนทำในสมุดนะเดี๋ยวเราค่อยมาตรวจอีกครั้งเดี๋ยวพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าสวัสดีครับ